ตอนเด็กๆที่หนูวิ่งเล่นซนแล้ว ทำดอกไม้ของคุณหญิงย่าตายไปตั้งหลายดอก คุณหญิงย่าโกรธมากเลย หนูขอโทษทีนะคะ
มึงว่ามันโอเคปะวะ มึงว่ามันโป๊ไปปะ หรือว่า กูใส่แบบที่มันปิดกว่านี้ดีวะ
นี่มึงตื่นเต้นกว่ากูอีกนะเนี่ย
แน่นอนดิก็เพื่อนกำลังจะมีผัวนี่ ทำไม ยังเครียดอยู่อีกเหรอ
ชีวิตกูมันจะเปลี่ยนไปอ่ะ มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วเว้ย เมื่อก่อนกูมีพวกมึงตลอด แต่กูคิดไม่ออกเลยนะ ว่าพอแต่งงานจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
นี่แต่งงานนะไม่ใช่ติดคุก
ก็สำหรับกูมันก็เหมือนติดคุกแหละแค่ย้ายเรือนจำ
อีแพ้
มึงจะเป็นลาเวนเดอร์ของกูตลอดไปนะ อยู่กับมึงแล้วกูสบายใจที่สุด
งั้นถ้ามึงเบื่อผัวเมื่อไหร่มึงบอกกูนะ กูจะไปเป็นผัวคนที่สองให้มึงเอง
จริงเหรอ
แพ้ทำอะไรอ่ะ
มึงเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วเว้ย
โอ๊ย
กูอยากให้มึง เป็นอิสระจากอดีตแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันบ้าง ปล่อยวางบ้างนะ เรื่องแพ้ด้วย
มากกว่าทุกความเสียใจ ที่เคยได้เจอ ก็ไม่น่าไปไว้ใจ